ทุกวันนี้หากใครต้องการโปรตีนจากธัญพืชแทนโปรตีนจากเนื้อสัตว์แล้วล่ะก็ถั่วถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ง่ายและประหยัดเพราะว่าถั่วเป็นธัญพืชที่ให้โปรตีนมากที่สุดและยังอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตรวมทั้งไขมันต่ำอีกด้วยด้วยเหตุนี้จึงมีคนคิดค้นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีส่วนผสมของถั่วมากมายหลายรูปแบบโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้รายงานไว้ว่าการนำเอาเครื่องดื่มมาผสมกับเมนูถั่วเพื่อให้เกิดรสชาติใหม่ๆนั้นถือเป็นสไตล์เครื่องดื่มของฮ่องกงกับไต้หวันครับ และธุรกิจที่จะมาร่วมตีแตกกับเราในวันนี้ก็คือธุรกิจที่นำคุณประโยชน์จากถั่วมาผสมเป็นเครื่องดื่มในรสชาติแบบไทยๆก็คือร้านบ้านถั่วเย็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่มีส่วนผสมของถั่วอยู่ในทุกเมนูนั่นเองครับ โดยบ้านถั่วเย็นนั้นตั้งอยู่ในซอยหัวหิน ห้าสิบเอ็ด บนถนนแนบเคหาสน์อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ และถึงแม้จะเปิดบริการมาได้แค่ เก้า เดือนแต่ก็สร้างยอดขายได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนเลยละครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันครับว่ารสชาติอันแสนหอมหวานของบ้านถั่วเย็นจะสามารถช่วยให้บ้านถั่วเย็นตีแตกได้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกผู้ชมนะครับสู่รายการ SME ตีแตกครับ ทุกวันศุกร์นะครับทางช่อง ห้า แบบนี้นะครับ วันนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องดื่ม เป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนประกอบหลักเป็นถั่ว ดื่มแล้วเขาก็บอกว่าเพื่อความอร่อยอร่อย ความดีงามหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เพื่อสุขภาพด้วย ธุรกิจของเราในค่ำคืนนี้ใช้ชื่อว่าบ้านถั่วเย็นครับ เชิญเลยครับ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอาครับ สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ คุณอะไรครับ
ผม เก๋บ้านถั่วเย็นครับ
เก๋บ้านถั่วเย็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก๋บ้านถั่วเย็น
ครับ
ผมก็ต้องตา SME
ใช่ครับ โอเคครับ
มาเริ่มต้นสักนิดหนึ่งเพื่อให้รู้ ตรงนี้มันเป็นที่ตรงไหนของหัวหินไหม
ที่ตั้งของบ้านถั่วเย็น
ครับ ครับ
ที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับ อยู่ใน อาคารแนบเคหาสน์นะครับ ตั้งอยู่บนถนนแนบเคหาสน์นะครับ เป็นถนนเส้นที่สวยงามเลียบชายทะเลของอำเภอหัวหินนะครับ นับว่าเป็น location ที่ดี
ก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดเนี่ย
ครับ
เครื่องดื่มมันเนี่ยมันดีมันยอดเยี่ยมไงถึง
อร่อยครับ
อร่อย
คนไทยชอบทานของอร่อย
ฮะ
สอง
ครับ
มีประโยชน์ต่อสุขภาพเพราะว่าวัตถุดิบที่คัดสรรนำมาใช้นะครับหลักๆที่เป็นพระเอกของเมนูมีถั่วแดงถั่วดำและถั่วเขียวครับแต่ละถั่วมีคุณประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับ
ครับ ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเลย
ไม่มีครับ
ถั่วเธอทั้งหลายแหล่เนี่ย
เป็นต้นตำรับเจ้าแรกของประเทศไทยครับ
โอ้โหว่ากันอย่างนั้นเลยครับนี่คือต้นตำรับถั่วเย็นปั่นเจ้าแรกของประเทศไทยแค่เกริ่นก็น่าสนใจแล้วครับแต่ไม่รู้ว่าคุณเก๋แห่งบ้านถั่วเย็นจะต่อสู้กับกรรมการของเราได้ดีหรือเปล่าเมื่อต้องเจอกับเทพประจำรายการที่ตอนนี้เทพสมชื่อครับให้แตกไปถึงสิบเก้าครั้งสวนทางกับขาโหดประจำรายการอย่างอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนแกก็โหดไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นและกรรมการพิเศษประจำวันนี้ก็คือคุณฤทธิ์คิ้วขชาผู้บริหารร้านไอศครีมสฟรีและพาเฟริโอครับเดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันครับว่าบ้านถั่วเย็นจะฝ่าด่านกรรมการสุดโหดเพื่อรับถ้วยรางวัล เค เอส เอ็ม อี Award พร้อมทั้งเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทไปได้หรือไม่
เอาละฮะตรวจเช็คกันต่อไปอีกหนึ่งท่านเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องดื่มสุขภาพเช่นเดียวกันคุณมะปรางภาวดีวิเชียรรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
เรามีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์วิทยาเขตวังไกลกังวลนะฮะยินดีต้อนรับครับ มีคู่มือเริ่มต้นธุรกิจ
ฝากเชียร์ด้วยครับ
เอสเอ็มอี จากเครือธนาคารกสิกรไทยนะฮะมอบให้ทุกท่านคนละหนึ่งเล่มด้วยอ่าได้แล้วเรียบร้อยเอาแล้วนะฮะเริ่มลงสู่รายละเอียด
ครับยินดีครับเริ่มต้นก่อนที่จะเป็นธุรกิจบ้านถั่วเย็นนะครับเริ่มจากแรงบันดาลใจวัยเด็กนะครับโดยส่วนตัวเป็นคนชอบรับประทานถั่วทุกชนิด
อ่ะ
ถั่วต้มถั่วทอดถั่วนู่นที่ชอบทานหมด
ชดเชยความอยากของตัวเองป่ะ
ถั่วมีประโยชน์ครับคุณอาครับ
ครับ
ครับถั่วมีประโยชน์
เรียกอะไรนะ
คุณอาครับ
เอาคะแนนตกแล้วล่ะ
<laughs>
โหเรียกอาหมดเลย
และนะครับทำยังไงนะครับให้ของที่มีประโยชน์
อืม
ทำให้มันอร่อย
อ
คนจะได้ชอบกิน
ืมธุรกิจมีมาเก้าเดือนเอง
นะครับ ใช่ครับ
อืม
สี่เดือนแรกคืนทุนเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
ครับ
คุณค้ากำไรเกินไปป่ะ
อันนี้ผมเรียนให้ทราบที่การทำธุรกิจของผมคือผมตระหนักและเข้าใจอย่างยิ่งว่าทุกธุรกิจอยู่บนพื้นฐานกองสร้างผลกำไร
อืม
แต่ธุรกิจบ้านเทียนสร้างผลกำไรโดยที่เมื่อลูกค้าเดินจากออกไปต้องรู้สึกพึงพอใจถึงที่สุดครับ
<laughs> มีปรัชญาในการทำธุรกิจโดยการคำนึงถึงความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลัก <laughs> ถูกแล้วครับ
หลักๆของสินค้ารายการต่างๆมันเป็นอะไรบ้างล่ะ
ครับก็ หมวดที่หนึ่งจะเป็น
ครับ
นะครับถั่วเย็นปั่นนะครับถั่วเย็นปั่นสไตล์ฮ่องกง คือถั่วเย็นถั่วเย็นปั่นสไตล์ฮ่องกงนี่ครับผมได้แรงบันดาลใจนะครับเบื้องต้นแนวคิดมาจากสมัยตอนที่ศึกษาอยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็เป็นคนจีนฮ่องกงท่านหนึ่งที่อยู่ในไชน่าทาวน์
ครับ ครับ
นะครับเป็นร้านที่ผมแวะเวียนไป ดื่มทาน
มันอร่อยหรือว่าไปติดสาวหรือว่า
มันอร่อยครับมันอร่อย
มีหนี้สินอยู่ไม่เกี่ยว
มันอร่อยมันอร่อยครับครับก็สนิทชิดเชื้อกับร้านนี้ก็เลยบอกเขาตรงๆว่าผมน่ะชอบทานถั่วมากและที่ผมมาแบบว่าผมชอบไอ้เครื่องดื่มของคุณประมาณเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าทำไม่ยากเลยทำประมาณนี้แต่ว่าสูตรของเขาที่เขาทำเนี่ยกับสูตรที่เราทำเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อร่อยนะโอเค ครับ ครับ ของเขาเป็นไงหนักไปทางไหน
เอ่อของสูตรฮ่องกงแท้ๆเนี่ยมันจะออกมันจืด
อื
เน้นสุขภาพ
มจ๋า
จ๋านะครับ
ของเรา
หวานเข้มข้นมัน
มีการปรับปรุงสูตรต้นตำรับเพื่อให้เข้ากับลูกค้าคนไทยครับโดยเน้นรสหวานเข้มข้นมันเพิ่มมากขึ้น และนี่คือเมนูถั่วเย็นปั่นสไตล์ฮ่องกงซึ่งถือว่าเป็นเมนูเด็ดของบ้านถั่วเย็นเขาเลยล่ะครับโดยเมนูนี้มีถั่วอยู่สามประเภทให้เลือกนั่นก็คือถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวโดยหน้าตาเมนูถั่วเย็นปั่นสไตล์ฮ่องกงนั้นจะเหมือนเครื่องดื่มเฟลเป้แต่รสชาติหวานมันและที่พิเศษสุดก็คือหอมกลิ่นถั่วไม่เหมือนใครเลยครับแถมยังมีการเพิ่มท็อปปิ้งด้วยวิปปิ้งครีมเพื่อเพิ่มความอร่อยได้อีกด้วยโดยสนนราคาเริ่มต้นเพียงแค่แก้วละยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นครับ
อันนี้อันนี้ฮะ
ถั่วแดงปั่นสูตรดั้งเดิมครับ
อันนี้สูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมอ้าวแล้ว
ครับ
เอาละครับกรรมการเริ่มตรวจเข้มเหมือนเดิมครับไม่รู้ว่าถั่วเย็นปั่นสไตล์ฮ่องกงนั้นจะถูกใจคณะกรรมการสุดโหดของเราหรือเปล่า และนอกจากคณะกรรมการแล้วน้องๆนักศึกษาก็ได้ลองชิมกันอย่างจุใจเลยล่ะครับ
character เดิมเป็นไงคุณฤทธิ์
รสชาติดี
อ่าอาจารย์
ขอบคุณครับ
รสชาติดีครับ
ไม่น่าเชื่อครับขาโหดถึงกับออกปากชมว่าอืมรสชาติดีพูดแบบนี้ก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วล่ะครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้คือสูตรดั้งเดิมเหรอครับ
อันนี้คือสูตรของบ้านถั่วเย็นต้นตำรับเลยครับ
ผมแนะนำว่าห้ามดื่มเกินวันละหนึ่งแก้ว เพราะว่า ยกเว้นจะเป็นเด็กๆนะผมว่ามันไม่น่าจะเป็นผลดีสุขภาพหรอก
อ้าวเพิ่งชมไปไม่ทันไรเริ่มออกลายแล้วล่ะครับขาโหดถึงแม้จะรสชาติดีแต่ขาโหดก็มองว่ามันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเท่าไหร่หรอกนะ
มันของหวานเนี่ยกินมากไม่ดี
คือถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราใช้เมื่อไหร่ที่เราใช้อะไรจากกระป๋องนมกระป๋องมันมีน้ำมันปาล์มใช่ไหมคะน้ำมันปาล์มนี่มันเป็น trans fat trans fat นี่จะเป็นทำให้เรายิ่งกรอบคือคือคอเลสเตอรอลยิ่งสูงใหญ่
ยังไงเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์ครับขอบคุณมากครับ
ดีอยู่แล้ว
นี่เขียนตำรานะไม่ได้เป็นนางงามเดี๋ยวเขียนตำรานะแต่ผมว่ามีไอ้วิปครีมเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นผลดีสุขภาพนะเนี่ยอย่างที่คุณมะปรางว่าเนี่ย
ครับตรงนี้คือสำหรับลูกค้าท่านที่ ห่วงใยถึงระดับ การห่วงใยระดับสุขภาพมีระดับ หนึ่งถึงแปด นะครับบางท่าน
คือคุณยอมรับเถอะว่าร้านคุณไม่ได้เพื่อสุขภาพหรอก
คราวนี้ระดับของสุขภาพแต่แต่ลูกค้าแต่ท่านไม่เท่ากันบอกได้
ใช่ไหม ร้านบ้านถั่วเย็นไม่ใช่เพื่อสุขภาพหรอก
คือมันต้องมีระดับความจุดสมดุลที่ยอมรับได้ว่าปรับแต่ก็ครับ
ร้านคุณไม่ใช่เพื่อสุขภาพ
โอ้โห ไม่รู้ว่าขาโหดแกทานถั่วเย็นหรือถั่วร้อนเข้าไปครับไงเครื่องร้อนโหดเร็วขนาดนี้ล่ะครับนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะอาจารย์
คือเข้าใจอาจารย์พูดว่าเป็นคนที่รักสุขภาพเหมือนปรางถ้าจะดูฉลากหรือว่าดูเครื่องดื่มดูอะไรพอเขาบอกว่าดีต่อสุขภาพเมื่อไหร่แล้วมันไม่ดีจริงอย่างเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนโดนโดนหลอก
อ่า
หรือว่ามันการโฆษณาที่ไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชัดเจน
เรากำลังจะพูดถึงในเรื่องราวของว่ากำลังจะเป็นจุดขายที่จะเป็นเกี่ยวกับ
อ่า
ใช่ค่ะใช่เหมือนบางที
เรื่องราวสุขภาพ มันไม่ชัดเจนขนาดนั้น
ถ้าเราเป็นผู้ประกอบการแล้วเราเสนอแบบหนึ่งว่ามันดีต่อสุขภาพเราต้องมีความรับผิดชอบจริงๆว่ามันต้องดีต่อสุขภาพจริงๆที่เราจะทำ
ครับ ใช่ครับก็นั่นคือเป็นสิ่งที่ผมเกริ่นในต้นว่าธุรกิจบ้านเทียนคืออยู่ได้ด้วยผลกำไรแต่ต้องสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับผู้บริโภค
ผมว่าเป็นสิ่งที่คุณเก๋บ้านถั่วเย็นเขาคำนึงถึงแน่นอนครับแต่ในทางเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงความอร่อยเพื่อสร้างความพึงพอใจต่อลูกค้าไปพร้อมๆกันด้วยครับ
กลุ่มเป้าหมายของร้านนี้คือใครฮะ
กลุ่มเป้าหมายของบ้านเทียนคือคนไทยทุกท่านที่ชอบทานของอร่อยและห่วงใยสุขภาพอันนี้อันนี้ยังไม่จบครับยังไม่จบยังไม่จบครับ
โอ้ อันนี้ นี่นะ อันนี้นะผิดหลักการตลาดเลยนะ
เดี๋ยวอาจารย์ครับยังไม่จบ
ถ้าคุณคิดว่าคนทุกคน
ไม่ใช่ครับอาจารย์ผมยังตอบไม่จบครับอาจารย์
เป็นลูกค้าของคุณเนี่ยนะ
อาจารย์ครับผมยังตอบไม่จบครับผมยังตอบไม่จบครับอาจารย์ขอโทษครับเพราะผมอนุญาตถ้าพูดอย่างนี้ผมเข้าใจดีว่าผมพูดอย่างนี้มันคือเหวี่ยงหาเหวี่ยงปลายหาสุด นี่คือขีดเส้นก่อนนี่คนไทยผมตัดแล้วว่าลูกค้าต่างชาติเนี่ยผมไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วนะนั่นคือการตัดตัดสกรีนขั้นที่หนึ่งว่าลูกค้าต่างชาติผมไม่ให้ความสำคัญเท่าเท่าไหร่นะผมเน้นคนไทยที่ชอบทานของอร่อยนะซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักทำให้เราสกรีน scope กันมาเรื่อยๆคือกลุ่ม
ใคร
คนไทยที่เป็นวัยรุ่นที่อยู่เป้าหมายหลักเลยครับที่อยู่ในท้องถิ่นหัวหินและใกล้เคียง
วิธีการจับกลุ่มเป้าหมายคุณก็ไม่สอดคล้องความเป็นจริงสิเพราะหัวหินเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว นะฮะแล้วก็มีฝรั่งมาด้วย
คืออย่างนี้ครับอาจารย์
แล้วแล้วแต่คุณก็บอกว่าฉันฝรั่งฉันไม่เอา
ครับ
นะฮะแล้วก็คนต่างถิ่นเนี่ยถือว่าเป็นเป้าหมายรอง
ใช่ครับ
แล้วคนในท้องถิ่นเนี่ยบางทีเขากินเขาก็เบื่อ
อือหือผมว่าคืนนี้ถั่วเย็นปั่นคงหยุดความโหดของอาจารย์ธัญวัฒน์แกไม่อยู่แน่นอนครับ
คือนะครับแน่นอนครับหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวแต่ในการท่องเที่ยวโดยเฉพาะธุรกิจต่างชาติมันจะเชื่อมโยงกับปัจจัยอื่นๆที่ปัจจัยภายนอกที่ผมควบคุมไม่ได้เช่นเรื่องของหน้าหน้าไฮหน้าโลเรื่องของสภาวะการเมืองเรื่องต่างๆทำให้ปัจจัยของกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้าท่องเที่ยวหัวหินโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยแกว่งไม่แน่ไม่แน่นอนนะครับเป็นยึดเป็นสาระสำคัญลูกค้าหลักเป็นกลุ่มที่สโคปไม่ได้ไม่ควรนะครับแต่ถ้ามาเพิ่มเติมเราก็ยินดีให้บริการถือว่าเป็นโบนัสเพิ่มเติม
เก้าเดือนที่ผ่านมาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
กาสของ
มีลูกค้าหลักวัยรุ่นท้องถิ่นกี่เปอร์เซ็นต์
ลูกค้าที่เป็นวัยรุ่นท้องถิ่นหัวหินเนี่ยมีหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับอ่าเป็นยังไงครับเนี่ยฮะ
อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะแบ่งซอยย่อยเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับก็คือว่าจะมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือเป็นลูกค้าที่เป็นโอกาสทางธุรกิจในเรื่องของหัวหินเป็นเมืองท่องเที่ยวในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยว
ลูกค้าทั่วไป
อ่าลูกค้าทั่วไปที่มาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ในพื้นที่หัวหิน
อะไรที่ทำให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
อ่าผมให้ความสำคัญเป็นอย่างนี้ครับ
ตอบสั้นๆ
ลูกค้าที่มาส่วนใหญ่ชอบความมี ตัวตนชัดเจนของการได้มาเป็นส่วนร่วมนั่งดื่มนั่งทานของบ้านถั่วเย็น นั่นคือความพึงพอใจที่รู้สึกว่า
แปลว่าบรรยากาศป่ะ
ใช่ก็มันมันจะโยงไปเรื่องของบรรยากาศความรู้สึกต่างๆที่ได้มาอยู่แล้วได้มาใช้เวลาอยู่ที่บ้านถั่วเย็นนั่นคือเป็นจากสถิติที่ผมมีนะครับ
ผมว่าคุณกำลังไปก๊อปแบรนด์ร้านกาแฟต่างชาติหรือเปล่ามาพูดเนี่ย เพราะว่าผมดูแล้วที่นี่เนี่ยนะที่ร้านใหม่คุณนะบรรยากาศก็ไม่ได้อะไรมากมายอะไรนักนะผมเคยทำอย่างเงี้ยที่คุณว่าเนี่ยในร้านกาแฟวาบีเนี่ยมี
ครับ
ลักษณะการตกแต่งเขาการวางหรือว่าอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วเขามีความหลากหลาย
ครับ
แล้วเขาเกิด community ได้
ครับ
แล้วเขาดึงคนข้างนอกเข้ามาด้วยไม่ใช่วัยรุ่นวัยรุ่นมันจะมัน วัยรุ่นมาเนี่ยแบบไปกินแล้วถือถ้วยก็เดินไปแล้วจะมานั่งเป็นตู้เย็นแช่เหรอแล้วคุณมีกี่โต๊ะเนี่ยประมาณเจ็ดแปดโต๊ะนั่งเป็นตู้เย็นแช่ไม่ออก
วัยรุ่นเบื่อง่าย แล้วก็เบื่อง่าย
นั่งไหมนั่งไหมฮะ
ไปเลยเนี่ยคุณจะได้ไงอ่ะ
อย่างนี้ครับคือ
แล้วละลายเร็วด้วย
สสถานที่ที่สถานที่
เห็นไหมเนี่ยพอละลายแล้วก็ไม่อร่อยแล้ว
สถานที่ที่ที่ทีมงานที่อาจารย์ได้มาเยี่ยมชมมาในวันนี้คือเป็น เป็นสถานที่ที่เรา ขยายธุรกิจจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในแผนธุรกิจที่เราขยายจากสถานที่เดิมที่รองรับได้ยี่สิบสี่ที่นั่งนะครับปัจจุบันเรามาที่ใหม่ตรงนี้ที่เราขยายที่อาคารแนบเคหาสน์นี่นะครับรองรับ เอาเอาแค่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวไม่ต้องวัดในมิติอื่นนะครับเรื่องตัวเลขเดียวจากยี่สิบสี่นั่งเป็นรองรับหนึ่งร้อยที่นั่ง
จริงๆ แล้วที่เราเห็นในวันนี้ก็คือ ร้านใหม่ของบ้านถั่วเย็นที่จะเปิดบริการเร็วๆนี้ครับ แต่ธุรกิจบ้านถั่วเย็นนั้น เริ่มต้นกิจการครั้งแรกเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วครับ โดยเช่าพื้นที่ของโรงแรมแกลนหัวหิน เปิดเป็นร้านบ้านถั่วเย็น ซึ่งตั้งแต่เปิดกิจการก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ทั้งในด้านยอดขายและเสียงชื่นชมถึงความอร่อยจากลูกค้า แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาและสถานที่ เนื่องจากที่เก่าสามารถเปิดได้แค่ช่วงบ่ายสามถึงห้าทุ่มและรองรับลูกค้าได้เพียง ยี่สิบสี่ ที่นั่งทำให้คุณเก๋และบ้านถั่วเย็น จึงคิดหาสถานที่เปิดร้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เพื่อรองรับลูกค้าให้มากขึ้นนั่นเองครับ จึงได้ตัดสินใจเช่าอาคารพาณิชย์ที่ซอยหัวหิน ห้าสิบเอ็ด ที่เรามาถ่ายทำรายการ SME ตีแตกในวันนี้นี่เองครับ โดยร้านใหม่สามารถรับได้ หนึ่งร้อย ที่นั่ง และเปิดทำการได้ทั้งวันทำให้สามารถสร้าง community ของลูกค้าให้เกิดขึ้นภายในร้านใหม่ได้อย่างสบายเลยล่ะครับ
บรรยากาศที่บ้านถั่วเย็น
มันก็เป็นที่นัดพบไปในตัวพบปะไปในตัว
ใช่ครับ
เอาแล้ว
จากสถานที่แล้วนะ
ย้ายที่แล้วก็แย่แล้วสิไปนัดพบไม่ได้แล้วดิ ต้องนัดพบที่เดิมนี่
ผมสร้างสถานที่ที่นัดพบที่ใหม่ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสะดวกสบายกว่าเดิมให้ลูกค้าด้วย
อืมแต่เขาอยากจะไปนัดที่เดิมอ่ะ
หมดไปแล้ว
ผมต้องผมต้องสร้างแรงจูงใจ
เอาแล้วคุณเลิกไปแล้วเกิดผมเป็นอีกเจ้าหนึ่งผมไปใช้ที่เดิมคุณเลย
ที่เดิมตอนนี้เป็นอะไรอยู่ฮะเป็นอะไรไปตอนนี้
ตอนนี้ก็มันเป็นมันเป็นเอ่อเป็นพลาซ่าที่เขาให้เช่าในการทำธุรกิจก็เปลี่ยนเจ้าธุรกิจไป
จะไป
ใหญ่กว่าเดิม
เอาทำไมคุณไม่เป็นสาขาล่ะ
บรรยากาศต่างๆที่เราสร้างแล้วก็สังคม community ต่างๆที่เราที่เราสู่
ไม่ผมกำลังบอกว่ามันยากไงไม่ใช่ว่าคุณมาเอาเอารูปเอารูปมาเอาโต๊ะมานั่งอันนึงแล้วลักโดยลักษณะสินค้าคุณเนี่ย
แต่เราก็ต้องทำครับ ครับ
มันเป็นแบบว่านั่งนานไม่ได้อ่ะ
ดู ดูดูนี่คะคุณคุณเก๋ก็คือเรา
นั่งนานได้ไหม ได้ไหม
นั่งนั่งนานได้ครับ
ไม่แน่ใจว่าลูกค้าอาจารย์
เนี่ยเนี่ยเหี่ยวแล้วเนี่ยดูสิเนี่ย
อาจารย์ดูสิคะว่าน้องเขาได้รับของเรา แต่ว่ายังดื่มไม่หมดสักคนหนึ่งยังไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ยังดื่มไม่หมดเลยเพราะเพราะอะไรทำไมดื่มไม่หมด
ไม่ถึงครึ่งหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหมไม่ไม่อะไรนะไม่อร่อย
แล้วมันแยกแล้วอ่ะ
ไม่เย็น
<laughs> ของทุกอย่างมันก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบแหละอาจารย์ แต่ผมว่าคืนนี้กรรมการแต่ละคนของเราที่ตรวจสอบกันเข้มเลยละครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเอาใจช่วยคุณเก๋บ้านถั่วเย็นกันต่อครับ ว่าจะสู้กับขาโหดของเราได้หรือไม่
จะขอบอกว่ากลยุทธ์เอาส่วนผสมการตลาดมาใช้กับสวอตผมว่ามันธรรมดามันน่าเบื่อกลยุทธ์ข้อที่หนึ่ง The Star The Star ครับอีกสามเดือนข้างหน้าผมจะโยนตัวเองเข้าวงการบันเทิงครับ
คนที่จะประสบความสำเร็จอย่าหาว่าโหดนะคือคนที่ทำตรงกันข้ามกับคุณ
ช่วง Green Business by K-Tip การใช้ถ่านไม้เป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อน นอกจากจะให้พลังงานความร้อนแล้ว ยังก่อให้เกิดควันไฟ ซึ่งเป็นอันตรายต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอีกด้วย แต่จะดีแค่ไหนถ้าปัจจุบันเราสามารถผลิตถ่านไม้ที่ไม่มีควันได้ และนี่ก็คือถ่านไม้ไร้ควันที่นอกจากจะให้ความร้อนมากกว่าปกติถึงสองเท่าแล้ว ยังไร้ควันไฟในการใช้งานจริงๆอีกด้วยครับ
ถ่านไม้ไร้ควันมีจุดเด่นคือ มันจะไม่มีกลิ่น ไม่มีควัน และให้ความร้อนสูงกว่าถ่านไม้ปกติ ถ่านไม้ไร้ควันช่วยลดโลกร้อนได้คือทำจากเศษวัสดุเหลือใช้ เช่นเศษไม้ไผ่และกะลามะพร้าว ให้ความร้อนนานกว่าถ่านไม้ปกติสองเท่า ลดการตัดต้นไม้ที่จะมาทำถ่าน ฝากถึงทางบ้านให้ช่วยกันอุดหนุนถ่านไม้ไร้ควัน ไม่มีควันดีต่อสุขภาพ และจะได้ช่วยชาวบ้านให้มีงานทำ ไม่ต้องไปเผาเศษวัสดุ ลดโลกร้อนด้วยค่ะ
และนี่ก็คือแนวคิด Green Business ของคุณพรสิริใบโพวงศ์เจ้าของธุรกิจถ่านไม้ไร้ควันครับ เฉลยคำตอบสัปดาห์ที่แล้ว รายได้จากนักท่องเที่ยวคนไทยที่เดินทางไปเที่ยวจังหวัดราชบุรีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท อ้างอิงข้อมูลจากศูนย์วิจัยกสิกรไทย ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดี สิบ ท่านแรกดังต่อไปนี้ครับ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ คุณทราบหรือไม่ว่าการนำเครื่องดื่มมาผสมกับเมนูถั่ว เป็นสไตล์เครื่องดื่มของประเทศใด พิมพ์ SME หนึ่ง ตอบญี่ปุ่น พิมพ์ SME สอง ตอบฮ่องกงและไต้หวัน ผู้โชคดีจะได้รับเสื้อ SME ตีแตกสุดเท่จากเครือธนาคารกสิกร